ทำไมถึงมีการตัดความถี่ครับวันนี้ก็จะพามาชมกันว่า มันเกิดอะไรขึ้นยังมีความถี่หลายๆความถี่มารวมกันในตู้หนึ่งใบครับผมครับหรือในระบบเสียงนั่นเองครับขั้นแรกเรามาดูลำโพงก่อนครับผมครับทำไมถึงมีลำโพงเบสครับทำไมถึงมีลำโพงกลาง 12 นิ้วทำไมถึงมีลำโพงกลาง 5 นิ้วทำไมถึงมีดอกแหลมเห็นไหมครับความแตกต่างมันเยอะมากพอสมควรนะครับผมครับทีนี้ทำไมถึงมีการตัดความถี่มาชมกันครับผมครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าลำโพงมันทำงานคนละความถี่กันนะครับผมครับอย่างลำโพงเบสเนี่ย ก็ต้องเป็นเสียงเบสอย่างเดียวครับเราไม่สามารถไปทำเสียงกลางได้ครับผมครับมีแต่ผมเนี่ยบ้าคนเดียวครับไปทำเสียงกลาง 18 นิ้ว <laughs> แล้วทำไมเราต้องมีการตัดความถี่เห็นไหมครับก็เพราะเหตุผลเองครับผมครับเราเอานี่เป็นนางเบสก็ไม่ได้ครับผมครับอันนี้เป็นแหลมก็ไม่ได้หรืออันนี้เป็นแหลมก็ไม่ได้มันเป็นเฉพาะทางจริงๆลำโพงครับทีนี้มาดูกันการตัดความถี่ว่าเป็นยังไงครับผมครับอย่างเนี้ยลำโพงเบสเห็นไหมครับเดี๋ยวผมนี่ลงก่อนนี่ครับ นี่คือลำโพงเบสครับ เบสก็ตัดความถี่แค่นี้เองนะครับนี่คือความถี่เบสของดอกนี้ใช่ไหมครับเนี่ยของดอกนี้ครับนี่คือความถี่เบสแล้วจะเอาเบสมาดังพวกนี้ก็ไม่ได้ครับผมครับเบสก็หนึ่งตัวครับที่สำคัญอย่างในระบบแต่ผมบอกเลยครับฝั่งนี้สำคัญมากในระบบเสียงของเราเบสขาดได้เรายังเอาตัวเนี้ย ไปช่วยเบสได้นิดหน่อยครับแต่ถ้า ไอ้พวกนี้ขาดอ่ะไม่มีอะไรช่วยได้ครับคือปัญหานั้นเบสตรงนี้ต่อมาครับเสียงกลางตรงไหนครับเบสอยู่ตรงนี้ครับทีนี้เสียงกลางตรงไหนครับเสียงกลางมันก็มีหลายแบบหลายประเภทนะครับผมสำหรับเสียงกลางครับอย่างตัวเนี้ย ถ้าที่เรามองดูเนี่ยก็เป็นระบบ 1 2 3 4 ทางได้เลยครับผมครับแต่ส่วนมากบ้านเราใช้แค่ ระบบ 3 ทางเป็นส่วนหลักก็คือเอาง่ายๆ เริ่มต้นอย่างนี้เลยครับเนี่ยครับเนี่ยเสียงกลางครับทำหน้าที่ยาวเลยครับยาวถึงนี่เลยครับเนี่ยของเสียงกลางเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเสียงกลางถือว่าทำหน้าที่ยาวมากครับผมในการเสียงกลางเห็นไหมครับลำโพงระบบใหญ่เนี่ยเขาจะมีตัวนี้ เข้ามาเสริมอีกหนึ่งตัวตัวนี้ช่วยตรงไหนครับตัวนี้ก็ช่วยตรงนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ช่วยตรงนี้นะเห็นไหมครับช่วงเนี้ยเขาใช้ตัวนี้เป็นตัวดังเห็นไหมครับเนี่ย นี่เพื่อลดกำลังของเสียงกลางลงมาครับบางทีเสียงกลางเนี่ย เรามาตัดกินตัวนี้ด้วยเนี่ยมันทำงาน เขาเรียกว่า ทำงานแบบกูจะไปทางไหนดีจะไป mid low ดีหรือไป mid ดีประมาณนี้ครับผมครับเห็นไหมทำไมบางครั้งเสียงกลางมันเลยสั่นดืดๆตลอดเพราะว่าเสียงกลางตรงนี้มันโลเลครับผมจากตอนแรกตัดอย่างนี้ไหมครับเนี่ยตัดอย่างนี้เลยนะครับกินความถี่ยาวเนี่ยกูจะเป็น mid low ดีหรือเปล่าวะ mid low ก็จะเป็นโซโล่โต๊ะโต๊ะ snare โป๊ะก็จะเป็นเสียงไม้ในชัดพุ่งก็จะเป็นครับทำให้การออกแบบระบบถึงมีเสียงกลางอันนี้ขึ้นมาอีกเพื่อช่วยความถี่เสียงกลางมันทำงานนั่นเองครับผมนี่แหละทำไมระบบ4ทางทีนี้เสียงแหลมครับเสียงแหลมก็เป็นฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับเสียงแหลมก็ถือว่า รับบทหนักอีกหนึ่งตัวนะครับผมครับเนี่ยเสียงแหลมรับบทหนักหนึ่งตัวครับรับบทหนักยาวเหยียดเลยเสียงแหลมครับแบรนด์ข้างนอกเนี่ยผมบอกเลยครับ นี่ครับเสียงแหลม ถึง 800 นะครับ แบรนด์นอกนะครับเสียงแหลมถึง 800 ถือว่าแหลมเขาเก่งมากทำไมถึงตัดเยอะลงมาขนาดนี้ครับผมครับทุกท่านรู้ไหมว่า 1K 2K นะครับ 1K 2 3K เนี่ย เสียงจากดอกแหลม แล้วก็เสียงจากลำโพงเนี่ยคนละเสียงนะครับ ถึงแม้เราจะวัดมาได้อย่างนั้นจริง แต่เสียงที่ออกมาเนี่ยคนละแบบกันเลยนะครับผมครับ อย่างนี้ก็แบบชั่วชั่วชั่วประมาณนี้ อันนี้ก็แบบชั่วชั่วชั่วออกมาเนี่ยคนละเสียงกันเลยนะครับผมครับ คือปลายมันอ่ะคนละแนวกันเลยครับทำให้ ถึงมีแหลมไม่เก่งตัดได้ถึง 800 ครับ แต่ตอนเนี้ย ผมก็ยังไม่กล้าตัดถึง 800 ผมตัดแค่ 1K บนรถแห่ผมอะตัดแหลมแค่ 1K นะครับเห็นไหมเวลาเสียงกลางออกไปน่ะ จะเป็นเม็ดเป็นหน่วยครับเวลาร้องจะพุ่งมากครับผมครับ ตรงนี้ถือว่าสำคัญมากสำหรับตรงนี้ครับผมครับเมื่อกี้นี้ ดูทางด้านความถี่ไปแล้วนะครับว่าแต่ละดอกความถี่ยังไงครับผมครับทีนี้หลักๆที่เราใช้กันก็เป็น cross ใช่ไหมครับที่เขาเรียกว่า cross อนาล็อกนะครับผมครับตัวนี้ก็เป็น cross อนาล็อกที่นิยมใช้กันมากในระบบเสียงกลางแจ้งหรือ PA เปิดกับบ้านหรือออกงานเล็กเนี่ยก็เป็นอนาล็อกทั้งหมดนะครับผมครับ ก็มาเดินอนาล็อกครับ ตัดความถี่ไหมครับนี่ผมความถี่ขึ้นเนี่ยนี่เบสเบสกับกลางต่อกันนะครับ ตรงนี้ครับผมครับ อันนี้ก็กลางกับแหลมต่อกันครับแค่นี้ครับอันนี้ก็เป็น gain เบส gain กลาง gain แหลมแค่นั้นเองไม่มีอะไรสำหรับ cross ครับผมครับคลิปนี้ผมมาดูแค่การใช้งานดอกลำโพงเฉยๆแต่สับสนครับผมครับ ทีนี้ถ้าไม่มี cross ล่ะครับ หลายคนว่ามีอะไรอีก ไม่มี cross มันก็จะมี network เข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องอีกนะครับนี่ network เนี่ย ก็ต่อแค่ 2 ชุดนี้เข้ากันครับนี่สองชุดนี้เข้ากัน คือเอาง่ายถ้าใส่ network ตัวเนี้ย เอาสายลำโพงเข้าโดยที่ไม่มี cross ก็สามารถดังเป็นเสียงกลางได้อัตโนมัติครับผมครับ แต่ถ้าเอา network นี้มาใส่ครับใส่แค่แหลมอย่างเงี้ย เราต่อสัญญาณจาก power มาครับมันจะมีเสียงเบสตรงนี้ด้วยครับผมครับนี่หนึ่งอย่างที่สำคัญกันครับผมครับแล้วก็ network มีส่วนสำคัญยังไงครับผมเห็นไหมครับ network ทำไมไม่เหมือนกันครับ network แบบนี้เห็นไหมครับ network แบบนี้ครับ ทำงานเหมือนกันจริงครับ แต่ network ตัวเนี้ย ถูกออกแบบมาใส่ตู้ AE 12ของเราคือตัวนั้นครับผมนะครับตัวนั้นครับ คือแต่ละตู้ของเราเนี่ยที่เป็นตู้ตัวท็อปเนี่ยจะมี network อย่างนี้มาอยู่ในตู้เลยครับผมครับถามว่า network ตัวนี้ใช้ได้ไหมใช้ได้แต่มันไม่ได้ครับผมครับตัวนี้ออกแบบมาพิเศษสำหรับตู้โดยเฉพาะเห็นไหมครับตู้บางรุ่นทำไมถึงแพงใบละเป็นล้านก็มีนะครับ ตู้กลางครับไปดูข้างหลังครับ network เนี่ย แผ่นขนาดนี้เลยนะครับผมสำหรับตู้แบรนด์นอกถือว่ายอมรับมากสำหรับตรงนั้นครับผมครับแล้วก็ network ทางเดียวเห็นไหมครับนี่คือ network ทางเดียวก็คือเข้าแค่แหลมอย่างเดียวครับสำหรับใครที่มี cross อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถใส่ตัวนี้ได้ครับผมครับแล้วก็ network มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับมีทั้งข้อดีและข้อเสียใส่ network เข้าไปเนี่ย หนึ่งครับกินวัตต์ power แหละหลักๆเลยครับผมครับ power อัดมาเนี่ย network ก็จะมีผ่านวงจรอะไรของมันครับทำให้การเร่งการอะไรเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดหน่อยครับผมครับสำหรับที่ใครไม่ซีเรียสนะครับผมครับทีนี้ถ้าเราต่อแบบตรงเลยผมว่าเนี่ยไม่ต้องมี network ตัดทิ้งให้หมดเลย เบสกลางแหลมเนี่ยจะได้ความถี่ที่อิสระมากครับผมในการตัดความถี่ในการเปิดในการฟังครับ แต่อุปกรณ์ที่ใช้ก็ต้องเป็น cross ดิจิตอลครับจะดีที่สุดครับสำหรับตรงนั้นครับเพื่อลดความถี่ที่มันเกินและขาดได้ครับผมครับอย่าง network ที่มีพวกอุปกรณ์พวกเนี้ย มันก็เป็น EQ ครับสลับให้ดอกเนี้ยสมมติดอกเนี้ย มัน peak ช่วงความถี่ในความถี่หนึ่งเนี่ยพวกขดลวดเนี่ยก็จะดึงลงให้ครับผมครับว่าตรงนี้ผมไม่เอานะ ผมเอาลงนะครับผมสามารถทำได้แค่เนี้ยตัวเนี้ย peak ความถี่อะไร แล้วก็สามารถดึงลงได้ประมาณนั้น แต่ถ้าเป็นระบบ cross ดิจิตอลโดยตรง เราสามารถจับกราฟแล้วก็ดึงลงดึงลงกันเลยครับผมครับแบรนด์นอกที่ว่า network ใหญ่เนี่ยเพราะว่าเขาทำ EQ ในตู้เขานั่นเองครับผมครับเป็นไงครับงงกันไหมล่ะครับผมครับสลับเครื่องเสียงมันก็มีความยุ่งยากมากมายแบบนี้จริงๆครับผมครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็พยายามเรียนรู้จากคลิปเก่าผมก็ได้ครับว่าระบบเป็นยังไงมาไงครับผมครับจะได้รู้ระบบ และจะไม่โดนหลอกในการซื้อเครื่องเสียงครับผมโอเค ฝากไว้หนึ่งคลิปครับผม